หลายคนมี indicator เต็มกราฟ แต่จังหวะจริงๆ ยังไม่ชัดว่าเมื่อไหร่ควรเข้าเทรด เมื่อไหร่ควรหลีกเลี่ยง วันนี้ผมจะพามารู้จักกับระบบที่เรียบง่ายแต่แม่นกว่าเดิมเยอะ คือระบบ EMA ร่วมกับ RSI ที่ผมใช้บ่อยมากใน Exness Terminal ครับ หลักการของระบบ EMA จะเป็นตัวบอกทิศทาง ส่วน RSI จะเป็นตัวบอกแรงของตลาด เมื่อเอาทั้งสองอย่างนี้มารวมกัน เราก็จะได้จังหวะเข้าออกที่ชัดเจนมากขึ้น ระบบนี้เหมาะมากสำหรับคนที่เทรดทองคำ Euro USD และ GBP USD สามารถใช้ได้ดีใน Time Frame สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าของระบบนี้กันเลยนะครับ อันดับแรกสุดให้เปิด Exness Terminal ของคุณขึ้นมา ถ้าใครยังไม่เคยใช้ตัวของ Exness Terminal สามารถที่จะเปิดบัญชีทดลองและใช้ได้ฟรี เราจะมาใส่ indicator กันก่อนเลย ให้คลิกไปที่ indicator และพิมพ์คำว่า EMA ครับ เราจะใส่ Moving Average Exponential เข้ามาใส่กราฟ สอง ตัว แล้วก็ดับเบิลคลิกด้านบนตรงนี้ได้เลยนะ ด้านซ้ายนะครับ หรือว่าจะกดที่ Setting ก็ได้เช่นเดียวกัน Input ตัวแรกเราจะใช้ค่า เก้า นะครับ ใช้สีให้เหมาะสมกับพื้นหลังของเรา ของผมจะใช้สีฟ้าปกติเลย ส่วนอันที่ สอง ใช้ ยี่สิบเอ็ด ครับ แล้วก็ใช้สีให้เหมาะสมกับพื้นหลัง ตัวนี้ ยี่สิบเอ็ด ผมใช้สีส้ม แล้วก็ทำเส้นหนาขึ้นมาหน่อย แบบนี้เราก็จะได้ตัวแรกที่เราใช้กันละ ต่อมาก็คลิกไปที่ indicator ครั้งหนึ่ง แล้วพิมพ์คำว่า RSI เราจะใช้ตัว Relative Strength Index คลิกเข้ามาใส่กราฟได้เลยนะครับ RSI ไม่ได้เปลี่ยนค่าอะไรเลยนะครับ ใช้ค่ามาตรฐาน ความยาวอยู่ที่ สิบสี่ ส่วนสไตล์ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือ indicator หลัก สอง ตัวที่เราจะใช้งานกัน เมื่อเราเสร็จสิ้นการตั้งค่ากราฟแล้ว เราก็จะไปดูกฎการเข้า buy และการเข้า sell ด้วย RSI ร่วมกับ Exponential Moving Average นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้า buy กันก่อนเลย ระบบนี้ก็จะอาศัยในเรื่องของ Momentum จาก RSI และ Confirm ด้วยตัวของ Exponential Moving Average นะครับ ตัวกฎการเข้า buy อันดับแรกสุดให้คุณเช็ค RSI ก่อน RSI มันต้องต่ำกว่าโซน สามสิบ ลงไปนะ ยกตัวอย่างในกราฟตรงนี้เนี่ย คุณก็จะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยคือช่วงที่มันต่ำกว่า สามสิบ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแนวโน้มขาลงเริ่มเยอะเกินไปนะครับ และมีโอกาสที่จะกลับตัวเกิดขึ้นได้ แต่เราจะยังไม่เข้าเทรดในทันที หลายๆ คนพอเห็นตัว RSI อยู่ในโซน Oversold เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย มักจะเข้าเทรดในทันที ซึ่งจะเสี่ยงมาก เราจะคัดกรองการเทรดของเราด้วยแนวโน้มระยะสั้น ซึ่งจะใช้ตัว exponential moving average เก้า กับ ยี่สิบเอ็ด วิธีการเข้าก็คือรอให้ oversold เกิดขึ้นก่อน เสร็จสิ้นเรียบร้อยเราจะเข้าเมื่อ เก้า กับ ยี่สิบเอ็ด ตัดกันครั้งแรกนะครับ อย่างในกราฟก็จะเป็นตรงนี้เลยนะ แสดงให้เห็นว่าตอนนี้แนวโน้มขาลงเนี่ยจะสิ้นสุดละ และโอกาสที่ราคาจะเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มขาขึ้นมีสูง เราจะเข้าเทรดทันทีนะครับ long position ตรงแท่งที่ตัดเลยนะ ส่วน stop loss เราจะใช้จุด swing low หรือว่าจุดต่ำสุดที่เราเห็นในกราฟนะครับ ส่วน take profit ใช้ หนึ่ง ต่อ สอง เท่าครับ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันสามารถที่จะทำกำไรได้ หนึ่ง ต่อ สอง เท่า อันนี้ก็คือตัวอย่างวิธีการ buy ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างวิธีการ sell กันบ้างนะครับ โอเค เรามาดูทางฝั่งของขา sell กันบ้างนะครับ อันดับแรกสุดให้รอตัวของ RSI อยู่ในโซน overbought ก่อน จากในตัวอย่างตรงเนี้ยคุณก็จะเห็นว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ราคาอยู่ในโซน overbought นะครับ แต่เรายังเข้าเทรดไม่ได้นะ สิ่งที่เราจะรอต่อมาก็คือรอให้ตัว exponential moving average เก้า เนี่ย ตัด ยี่สิบเอ็ด ลงมา เพื่อยืนยันว่าแนวโน้มที่เกิดขึ้นเป็นแนวโน้มขาลงนั่นเอง เราก็จะรอต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนเป็นช่วงนี้ที่ เก้า ตัด ยี่สิบเอ็ด ลงมาด้านล่าง เมื่อเราเห็นตัดเมื่อไหร่เนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ทันทีทางด้านของขา sell นะ เราก็จะ sell ตรงนี้นะครับ ส่วน stop loss เราจะใช้จุดสูงสุดที่เรามองเห็น take profit ใช้ หนึ่ง ต่อ สอง เท่าครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าขา sell มันก็สามารถที่จะทำกำไรได้เช่นเดียวกัน โอเค เรารู้ทั้งกฎขา sell และขา buy ไปแล้ว ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้ตัวของ Exness Terminal ในการตั้ง ที พี เอส แอล แล้วเข้าเทรดกัน สมมุติว่าตอนนี้เรามีจังหวะที่จะ sell แล้วใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะคลิก sell หรือว่าคลิก buy จากทางด้านขวามือ ถ้าใครใช้มือถือมันจะอยู่ด้านล่างนะ เราสามารถที่จะคลิกไปได้เลยนะ พอคลิกเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ย ตัวของ stop loss ให้คลิกไปหนึ่งที มันจะมีเส้นสีส้มขึ้นมานะครับ ซึ่งเส้นสีส้มตัวเนี้ยเราสามารถที่จะลากไปจุดที่เราต้องการได้เลย สมมุติว่าเราใช้จุดสูงสุดตรงเนี้ย เราก็สามารถที่จะลากไปไว้ที่จุดสูงสุดได้เลย แล้วก็คลิกที่ take profit นะครับ มันจะเป็นเส้นสีเขียว เราก็สามารถที่จะลากไว้ที่จุดที่เราต้องการทำกำไรได้เลย อย่างที่บอกว่าเราใช้ หนึ่ง ต่อ สอง เท่า ถ้า stop loss เท่าไหร่ให้คูณ สอง ไป ให้ราคาตรงนี้มันเป็น สอง เท่าของ stop loss ที่ตัวเลขขึ้นตรงนี้นะครับ มันก็จะได้ หนึ่ง ต่อ สอง เท่าพอดี และตัวของ stop loss พยายามคุมเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าคุณเทรดจริงเนี่ย มันจะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นแบบนี้นะครับ อย่าให้เกิน สองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวของ สองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็น money management ที่ดีที่มือใหม่ควรที่จะทำตามนั่นเอง อันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับระบบตัว EMA ร่วมกับ RSI ที่คุณสามารถใช้ได้ทุกวัน ไม่ยุ่งยากแต่ได้ผลดีมาก ถ้าอยากฝึกก่อนเทรดจริง สามารถที่จะเปิดบัญชี demo กับทาง Exness ได้ฟรีนะครับ และลองใช้ Exness Terminal ดูใช้ดีมากๆครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้หรือว่าในคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วพบกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ